ฮะ
มีอยู่คนหนึ่งไม่เข้าพวก
ไม่มีเสื้อใส่อ่ะ มันยังไง
เขาบอกว่าเขาใส่เสื้อบอลเนี่ยมันไม่หล่อมันไม่มีคอ
เขาใส่ชื่อกำภูให้อ่ะ
ลูกชายเนาะ
อ๋อลูกชายลูกชาย
จ้า
สะกดอย่างนี้เหรอปาย P A I I เพชรโอ้โห หนึ่งเดียวในโลกอันนี้เปิดร้านเสริมสวยนะคะ
ข้าวต้มเชิญครับ เป็นไงนอนหลับนอนหลับดีไหม
ก็หลับอยู่
ฝันฝันได้เลขอะไรป่ะ
เออ ไม่ฝันฮะ
ไม่ได้ยินเสียงจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเลย
ไม่ได้ยินเลยนี่คุณนอนนี่ใช่ไหมเนี่ยมุ้งแม่ไม่เก็บอ่ะ
เก็บอะไรเดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องนอนต่อ
ว้าย
ไปเก็บมันเสียพลังงานไหม
เกะกะ
อ่ามีหลายท่านเห็นบอกว่าอุ๊ยเสื้อมาจากไหน <laughs> เสื้อ สวยไหมครับ เป็นเสื้อทีมกำภูเอฟซีคอลเลกชันใหม่ล่าสุด
เห็นไหม
มีสีขาวออกมาก่อน
อืม
แล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อ สีแดง ต่อไปก็จะเป็นเสื้อเหย้าเยือนอันนี้เป็นเสื้อเหย้า
ทีมเขาใหญ่มากนะ
ทีมใหญ่ทีมใหญ่
<laughs>
เอาคุณรู้เปล่าว่านักเตะนี่เกือบร้อยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มาจากไหนเยอะแยะ
โอ้ สารพัด
เช่น
เลี้ยงไก่ก็มีมอเตอร์ไซค์วินก็มี นะ messenger ก็มาบางคนก็ทำ Grab ก็มี
เออ
เอ่อคือทุกสาขาอาชีพครับน้องๆมารวมตัวกันน้องๆพี่ๆโดยไม่ใช่น้องๆอย่างเดียว
อื ม อยู่ใน อยู่ในกำภูเอฟซีเลยนะ
ไอ้ทีมเนี่ยฝีเท้าไม่เท่าไหร่แต่ว่าหมดเพราะเสื้อเนี่ยเยอะอันนี้เพื่อว่า
<laughs>
ใครสนใจ เชียร์แบบเนี้ยที่คุณรัชนีใส่ก็ก็สั่งที่ทีมงานได้ตรงนี้เป็นลายเซ็นของกำภูรัชนีอยู่ตรงนี้ตรงหน้าอกเสื้อ
อ่าลายเซ็นนี่มันฝังลายเซ็นเข้าไปได้ด้วยเหรอ
อ่า ฝังลายเซ็นเข้าไปเลย
คือซักไม่ออกเลยใช่ไหม
ไม่ออกไม่ออกครับ
เขาสกรีนลงไปเลยเนาะ
เออเขาเก่งนะ
เดี๋ยวนี้มันไปทันสมัยมากนะ
อืม
แต่ก่อนนี่ใครจะมาให้เซ็นเสื้อเนี่ยต้องแบบเอาเมจิกมาแล้วก็เซ็นที่แขนเสร็จแล้ว
ครับ อืม
ห้ามซักนะ ไม่งั้นปากกามันจะออกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ฝังลายเซ็นเข้าไปอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมคะ
ครับได้
ที่กำภูเซ็นเช็คเงินแสนก็เงินแสนเงินล้านก็ลายเซ็นนี้ใช่ไหมคะ
ก็ ก็เซ็นนี้ฮะ
หมายถึงว่าเงินที่กู้เขาอะนะคะ
ครับใช่ครับกู้เขาไม่ใช่เซ็นเซ็นจ่ายนะครับเซ็นกู้
<laughs> ไม่ใช่เซ็นเช็คจ่ายอะ
ฝั่งซ้ายสุดนี่ก็จะเป็นโลโก้สโมสร
อ๋อ
กำภูเอฟซีที่มีลูกฟุตบอลอยู่เนี่ยนะครับ
อ๋อสวยสวยสวย
หรือว่าม้าคะนองศึกภาษาไทย กำภูเอฟซีเป็นรูปม้าคุณรัชนีเห็นไหม
ใครเป็นม้า
นี่ไง นี่
เหรอเปรียบตัวเองเป็นม้าเลยเหรอ
เออเป็นม้าเพราะว่าเขามีเพลงแบบว่าเออ
ชอบม้า
เออ
ชอบม้า
เออ
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบม้า ชอบม้า
นั่นแหละก็เลย
<laughs>
เอาม้าซะเลย
ใช่ไหมเนี่ย
กลัวเขาไม่ชอบ
คุณ <laughs> กำภูหมายเลขเก้าเถอะแน
ใช่
น
เก้า
ส่วนรัชนีนะคะ
หมายเลขอะไรฮะ
ตองหนึ่ง
เออ
มันมีความรู้สึกว่ามันแบบเยี่ยม
เหรอฮะ
อันดับหนึ่ง
อ๋อ
เลิศ
จริงเหรอ ผม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ผมคิดถึงใบกล้วยฮะใบเดียวก็ใบกล้วยใช่ไหมล่ะ
อืม
เออสองใบก็ใบเบิ้ล
<laughs>
แล้วก็สามใบก็คือใบตอง เออ
เออ กิจกรรมตอนเช้าเช้าวันสงกรานต์นะคะ โอ้คุณแม่ทองนาคป้าด เบอร์หนึ่งวาซานโอ้โห
เกิดวันที่หนึ่งเลยเอาเบอร์หนึ่ง
อ๋อคุณแม่เกิดวันที่หนึ่ง
จ้า
วันที่หนึ่งเดือนอะไรคุณแม่
เมษา
แม่กดหนึ่งเกิดหนึ่งเมษาเลยเหรอ
จ้า
โอ้ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยไม่ใส่ไม่ใส่ชื่อแม่ทองนาคนะ
เขาใส่ตรงไหนลูก
เขาใส่ชื่อกำภูให้อ่ะ
จ้า
กำภูเบอร์หนึ่ง
ลูกชายเนาะ
อ๋อลูกชายลูกชาย
จ้า
เบอร์อยู่ข้างหลังเสื้ออยู่ข้างหลังอ๋อนี่นะคะแม่ทองนาคนี่ใส่กับผ้าถุงก็ได้นะ เห็นไหมสวยนะคะเสื้อ ครอบครัวนี้นะคะ อันนี้เปิดร้านเสริมสวยนะคะ โอ้โหพี่เพชรต้องสวยนะวันนี้นะ เอ่อนี่ช่าง import มาจากไหนคะช่างคะฮะ
นครปฐม
นครปฐม น้องปลายนะคะเป็นลูกสาวคนกลางของพี่เพชรเขาดูการจับแล้วเป็นนะ สวยเดี๋ยวตอนสวยแล้วมาดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยแพะพาย
ปายค่ะ
ปายอ๋อน้องปาย สะกดอย่างนี้เหรอปาย P A I I
P I เฉยเติม I ไปอีกตัวหนึ่ง
อ๋อมี I สองคนมี I สอง I ก็คือ I แคกแคกนะคะเบอร์ยี่สิบสี่ น้องปายทำไมเลือกเบอร์ยี่สิบสี่
วันเกิดค่ะ
เกิดวันที่ยี่สิบสี่เดือน
ยี่สิบสี่ ตุลาค่ะ
ตุลาเอ๊ะทุกคนจะเลือกกับวันเกิดหมดเลยนะ อ่าอ่าแต่คุณคุณแม่เพชรนี่ทำไมเบอร์ตรงกับคุณแม่ทองนาคเลยอะคะ
เบอร์หนึ่ง
จ้า
เพชรโอ้โห มีทั้งเพชรทั้งทองนาคนะคะ อันนี้เป็นเพชรเป็นภาษาไทยก็ได้นะเออเป็นภาษาไทย วันที่หนึ่งมาจากไหน
มาจากวันเกิดลูกชาย
ลูกชายหนึ่งเดียวเท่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 มันไม่หนึ่งอย่างเดียวไม่เดียวอย่างเดียวนะ หนึ่งเดียวในโลกก็คือเบอร์ อ้าวนั่นไม่เบอร์เดียวกับคุณแม่ล่ะ
ก็ผมเกิดวันที่หนึ่งแม่เห็นว่ามันง่ายก็เลยเอาเบอร์หนึ่ง
ฮะ แม่เห็นว่ามันง่าย อ๋อไม่ใช่แม่บอกว่าเดียวบังคับ
ไม่ได้บังคับ
แม่บังคับให้วันที่หนึ่งวันเกิดเดียวแก้ข่าวสิได้บังคับไหม
ไม่
เออไม่ได้บังคับนะ เรามีสีขาวด้วยนะคะอันนี้
ขุน
ขุนเล็กหรือขุนเหล็ก
เล็ก
<laughs> นี่สีขาวก็ใส่เบอร์ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อขุนเหล็กนะคะเบอร์ยี่สิบเจ็ดอ่าขุนเล็ก <laughs> โอ้ย ภาษาอังกฤษมันดิ้นได้โอ้นี่หล่อที่สุดในบ้านเลยตอนเนี้ย สวัสดีครับน้องขุนเป็นที่มาของน้องขุนเล็กใช่ไหมเอออันนี้สีขาวนะคะ ก้มลงไปอีกอึ๊บแม่อะไรวะ
แม่ขุน
แม่ขุน แม่ขุนเอาแล้วมาแม่มาจากไหนอะคุณ
ลูกแม่ครับ
อ๋อเป็นลูกแม่ขุนเป็นลูกแม่แม่เป็นแม่ขุนนี่บ้านคุณนี่คุณบังคับให้เขาซื้อเสื้อกันทุกคนเลยเหรอ
อะไรครับ ไม่ได้บังคับฮะแต่ว่าเอ่อมีคนหนึ่งไม่เข้าพวกฮะ
ฮะ
มีอยู่คนหนึ่งไม่เข้าพวก
ไม่มีเสื้อใส่เหรอ
เอ่อดูไม่เข้าพวกใครใครใครเดียว
ใครไม่ครับพวก
เอาชี้ชี้ชี้ใครไม่เข้าพวกเอาชี้หน่อยชี้หน่อยใครไม่เข้าพวก
ไม่ใช่
เอาชี้หน่อยแล้ว คุณชี้หน่อยใครไม่เข้าพวกชี้หน่อยโอ้โห
แต่พยายามหาสีที่ใกล้เคียงมานะคะตาแหวงทำไมอ่ะพี่ชมพูทำไมอ่ะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะตาแหวงไม่มีเสื้อ
ฮะ นั่นน่ะสิ
เออผิดพลาด
ไม่มีใครใจร้ายที่สุดเลยไม่ยอมสั่ง้ให้เขา
โอ ย คนนั่นแหละเขาสั่งนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่
นั่นนั่นนั่น อ่าใจร้ายที่สุด้เลย
โอ ย
ใคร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 บอก
เออ
เอากันไหนว่าน้องภาพเสียให้ยังไง
อ๋อเอา
ถ้าไม่มีใครเสียก็มาเอาที่นี่ที่
เอาอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึง
อ๋อมันเป็นเรื่องทางการเงินเหรอ
คือมันเป็นเรื่องของธุรกิจและเศรษฐกิจของบ้านตาแหวงบอกว่ามันแพงก็เลยไม่สั่งก็เลยไม่สั่งทีเนี้ย
อ่า ไม่ใช่
มันแพงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาบอกว่าเขาใส่เสื้อบอลน่ะมันไม่หล่อมันไม่มีคอ
อ่ะมันยังไง อ๋อ
เออมันไม่มีคอ แต่พอพอคนอื่นใส่มันหล่อเว้ยอยากได้
อ๋อ <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เข้าใจโควิดป่าเพราะว่ามัน
โอ้ยขนาดแม่ยายทองนาคยังใส่เลยเห็นป่ะ
เออแล้ววันนี้
ไม่ยอมตกเทรน
ไม่มีเหลือสักตัวเลยเหรอเอามาให้ใส่ก่อนได้ไหมของเสื้อกำภูอ่ะ
เออมีไหมอ่ะ มีของคนอื่นไอ้คนทำนี่มันใจร้าย
ไม่ได้เพราะว่าใส่ของคนอื่นก็ไม่ได้เนื่องจากมีชื่อทุกคน
เขามีชื่อมาหมดเพราะแสวงต้องหนึ่งเดียว แสวงเนี่ยชื่อนี้ต้องหนึ่งเดียว
ชื่อเพชรนี่ดีชิบหายเลยว่ะ
น่ะ
เพชร
เนี่ยดูสิดูสิ
ดียังไงพ่อ
ไหน ชื่อ
มันดี
มันดียังไง
แกยังไงเนี่ยโอ้ยมันเป็นชื่อไทยด้วยเว้ย
เออชื่อไทยเนี่ยเพชร
อันนี้อันนี้อ่านง่าย
สุดยอด
เพชรโภชนาคนหลัง
พ่อชอบเหรอคะ
อืม
เพราะอะไรคะ
ลูกสาวเขาลูกสาวเขา
เอา
มันแพงดีเลยไง
สาวคนโปรดมันกัด
ลูกสาวคนโปรดมาซะ
ตัวที่เขาอ่านออกไอ้ไอ้มูนี่เขาอ่านบ่ออกเนี่ย
เดี๋ยวพ่อแล้วชื่อชื่อเพชรอ่ะมันก็มีแพงใช่ไหมแล้วชื่อทองนาคเป็นไงพ่อ
ทองหน้าก็ดีเหมือนกัน
อืมแพงไหม
แต่งไปแต่งเขาหรือเปล่าตอนนั้นอะ
แต่งสิปะโทแปดแปดร้อยโอ้โห
แต่งกี่บาทแต่งกี่บาทสมัยแต่งแม่อะ แปดร้อยนี่มันซื้อวัวยังไม่ได้เลย
แต่งแปดร้อยเนี่ยแต่งแพงมากนะเนี่ยนะ
พ่อแปดร้อยนี่ซื้อวัวยังไม่ได้เลยไปแต่งสาวอ่ะ
เออ โอ้โห
ฮะ
เมื่อก่อนเขาแต่งกันสามร้อยสี่ร้อยเท่านั้นแหละ
โอ
แต่ง
้
แต่พ่อแต่งแปดร้อยเนี่ยโอ้โห
แต่งสาวเนี่ยสามสี่ร้อย
เออ
ถือว่าแพงเออถ้างั้นถ้าเทียบกับเงินสมัยนั้นสามร้อยกับแปดร้อยนี่
โอ้โห นี่แต่งมาแปดร้อยนี่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะได้อะไรมาบ้างคะ <laughs> ได้มาเต็มเลยเห็นไหมอ่ะเยอะแยะเยอะแยะ
อ่า ไปถามแต่งแปดร้อย โอ้โห
เออลูกหลานเยอะถ้าใครสนใจอยากจะได้เบอร์คุณกำภูก็ได้นะคะใส่ไม่ใส่ชื่อตัวเองแต่ใส่ชื่อคุณกำภู
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวพอถึงเนี้ยก็ได้
ได้ครับ
แต่ให้แจ้งเบอร์
แต่แต่มันมีชื่อ คำคำว่ากำภูมันมีอยู่แล้วที่อย่างเช่นเนี่ยฮะเห็นไหม
นี่ไงกำภู เอฟ ซี
อ่ามีกำภู เอฟ ซี อยู่แล้ว
แล้วก็อยู่แถบข้าง
นี่ก็ด้านข้างก็กำภู เอฟ ซี อยู่แล้ว
แล้วก็มันมีตรงนี้ด้วยนะ
ใส่ชื่อตัวเองก็ดีครับ
กำภู เอฟ ซี
ใส่ชื่อ
อ่าแล้วมีคู่ขาวคู่ซีรัชนีกำภูตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ใส่ชื่อตัวเองก็ดีฮะ
อ่างั้นแนะนำให้ใส่ชื่อตัวเอง
อ่าคุณมายืนนี่ดิมามาเทียบซิว่าระหว่างสีขาวกับสีแดง อ่าเรามายืนเทียบกันที่หน้าห้องน้ำน่ะ
<laughs> ไปเอาวิวสวยๆเลยดิ
นี่ หน้าห้องน้ำเลยอ่านี่นี่ในแบบ
<coughs> อ๋อ
เป็นไงชอบแบบไหนครับหลานชาย เออ
เออทำไมหน้าตามันต่างกันเนี้ย
เออ เขาฮิปฮอปนะ
หน่อยเลย
หลานชายเอาข้างหลังหลังหลัง
เอ้
เป็นไงฮะ
ย ไอ้เท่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 
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มเป็นไหมเนี่ยเฮ้ย
บอกปริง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 
ยิ้ม ยิ้ม เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอายุสักประมาณสิบแปดสิบเก้าอ่ะตอนนั้นแหละโอ้โห เป็นไงคะเท่าที่เคยผ่านมา
ผ่านมาเหรอผมจะผ่านมาอะไรอยู่ในวัด สิบแปดสิบเก้ายังอยู่ในวัดอยู่เลย